นี่นะครับพี่เอส สีอย่างที่บอกหายากมากและสีสวยมากนะครับ สีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่มีทำสีเลย ล้อจอนนะครับ เบรกจอนนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นนี่รถศูนย์นะครับ หลังคาจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นเกรดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เดินท้าย ท่อ จอนนะครับ รถเดิม ทั้งคันนะครับ อย่างที่ผมคุยกับพี่เอสไปครับ ภายในนะนี่ไม่มีถลอกไม่มีอะไรเลย นะครับ เกียร์ เกียร์นี่เป็นลายนะครับพี่ <laughs> ไม่ใช่มันถลอกนะครับ ภายในนะครับ เอสสะดวกมาลองขับได้ อันนี้มันจะเป็นหนังสลับกับอาคันทาร่านะครับ อย่างที่บอกอ่ะคือหายากจริงตัวถ้าเป็น สีน้ำตาลผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละว่าเป็นน้ำตาลเป็นช็อกโกแลตและภายในก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผม ให้เจสดู สตาร์ทให้ดู ปุ่มต่างๆใหม่นะครับ อ๋อตอนนี้ไมล์มันขึ้นไปห้าหมื่นกับห้าร้อย กิโลนะครับ ผมลืมไปว่าผมเอาไปใช้อยู่พักนึงเหมือนกัน ลำโพงนะครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์ปกตินะครับ ได้อย่างที่บอกได้หลังคาแก้เต็มบานไปนะครับ พี่อยู่ใกล้ๆรถผมนะครับ ลองขับได้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมาดูแล้วถ้าชอบไม่ให้ลองมาลองขับดูชอบไม่ชอบยังไงว่ากันเดี๋ยวผมไปถ่ายเครื่องให้ดูนะครับ นี่ครับ เดิมจริงๆที่ผมบอกเวทนะครับ มันอาจจะดูยากนิดนึงนะพี่ <laughs> พี่อยู่ใกล้เดี๋ยวเข้ามาดูเองแล้วกันนะครับ ก็จะมีกรองอากาศ บี เอ็ม ซี มาแล้วนะครับ ขับสนุกขึ้นนะครับ อันนี้นะครับ เหมือนที่บอกครับ ผมอยู่วิ่งมาจากพระรามเก้าเนี่ยของผมจะ ปากซอยเนี่ยจะเป็นเขียนนี่เลยนะครับ พระรามเก้าซอยหกสิบหกนะครับ เข้ามาแค่นิดเดียว ในนี้เป็นซอยตันอยู่แล้วนะครับ เข้ามานิดเดียวก็จะเห็น ฝั่งโชว์รูมเลยนะครับ